เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ วันนี้รายการบ้านนี้มีคนห่วงใยกลับมาพบกับท่านผู้ชม อีกเช่นเคย นำ เรื่องราวของครอบครัวหญิงม่ายและลูกกำพร้า มานำเสนอมาทำให้พี่น้องได้ร่วมกันทำความดี วันนี้ เราเดินทางกันมา กันที่บ้านตะบิงติงี ตำบลลูโบยีไรอำเภอมายอจังหวัดปัตตานี บ้านหลังนี้นะครับอยู่เยื้องๆกับโรงเรียน บ้านตะบิงติงี นะครับ ซึ่งเป็นครอบครัว ซึ่งอยู่กันเยอะนะครับแต่ว่า ครอบครัวเด็กกำพร้าหญิงม่ายนั้นก็มีลูกสองคน หญิงม่ายซึ่งมีอาชีพ แค่กรีดยาง ดูแลลูกน้อยวัยยัง7 ขวบ3 ขวบ แค่รายได้เดือนละแค่รายได้ครั้งละที่ไปกรีดยางครั้งละ100 บาท ไม่พอแน่นอน แต่เรื่องราวของเธอนั้นจะมีรายละเอียดเช่นไรนะครับ เดี๋ยวพี่น้องตามผมไปพบกับครอบครัวสาแม บ้านตะบิงกีงีตำบลลุโบยีไรอำเภอมายอจังหวัดปัตตานีพร้อมกับผม ได้เลยครับเชิญครับ
ฉันไม่เคยท้อแท้ ฉันไม่เคยอ่อนแอ เพราะเส้นทางนี้ไม่ใช่ฉันที่เดินคนเดียว ยามที่ต้องผิดหวังแต่บางสิ่งนั้นกลับไม่ย้ำว่าความจริงนั้นฉันคือคนพิเศษ
วันนี้รายการบ้านนี้มีคนห่วงใย เป็นอีก วันหนึ่งที่เราได้เดินทางมากันที่ อำเภอมายอจังหวัดปัตตานีที่นี่เป็น เขาเรียกว่าบ้านตะบิงติงี ตำบลลุโบยีไรอำเภอมายอจังหวัดปัตตานี ซึ่ง เป็น เขาเรียกว่าเป็น อำเภอที่อยู่ตรงกลางๆของจังหวัดปัตตานี บ้านหลังนี้ก็อยู่กันหลายคนนะ สภาพบ้านก็เป็นบ้านแบบ ไม่มีทรงเขาเรียกว่าบ้านไม่มีทรง ก็คือฝาบ้านนี่ ก็จะเป็นสังกะสีหมดเลย นะสังกะสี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  เป็นไม้แบบเขาเรียกอะไรนะไม้ อัดใช้ ไม้กระดาษอัดนะแบ่งกั้นห้องบ้างอะไรบ้าง ก็คือแบบ เอาพออยู่กันได้ ดูตู้นะพี่น้องนะเดี๋ยวพี่น้องจะดู เฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะว่าบ้านนี้ก็ไม่ได้เน้นเลย อะไรที่พอใช้ได้ก็ใช้ไป นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปดูสภาพบ้านแล้วก็ส่วนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันกับ หญิงม่ายลูกสองคนส่วนที่นั่งอยู่นี่ก็คือเป็นหลานๆนะก็มานั่งเป็นกำลังใจให้กับน้องมุสลิมีนกับ น้องฟาติฮะ นะเพราะว่าเดี๋ยวท่านปล่อยให้นั่งอยู่สองคนแล้วแบบจะเขินๆนะก็เลยมาช่วยกันนั่งหลานๆ ซึ่งคุณ ฟาติมะใช่ไหม ฟาติมะซึ่งเป็นหญิงม่ายลูกสองเนี่ยปัจจุบันนี้เธอ มีอาชีพกรีดยางแล้วก็ อายุของเธอตอนนี้ก็ประมาณ30 ปี นะครับกรีดยางก็เป็น รับจ้างกรีดยางนะวันละ ถ้าไปนะถึงจะได้100 บาท ครับ เดี๋ยว จะให้คุณ ฟาติมะ แนะนำตัวแล้วก็พูดถึง ครอบครัว ของเธอสักเล็กน้อยนะครับว่า มีใครบ้างมีลูกคนไหนชื่ออะไรสามีเป็นอะไรเสียชีวิตเดี๋ยวเชิญฮะ
Assalamualaikum. Saya nama Fatimah Cik Teh.
ครับ โอเค
Anak ada dua orang. Hak ni untuk umur 7 tahun.
ฟาติมาเจ๊เตะนะ ครับ
Hak ni umur 7 tahun. Hak ni umur 3 tahun. Matang. Ha. Lah ni duk kerja matang boleh 100 kot sehari.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ เขาชื่อฟาติมะห์เจเต
อือฮึ
มีลูกสองคนค่ะ
ครับ
คนโตอายุ7 ขวบ คนน้องอายุ3 ขวบ
อืม
ปัจจุบันทำงานรับจ้างค่ะกรีดยาง
ครับ กรีดยางครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นไงรายได้กรีดยางวันเท่าไหร่
เดี๋ยวก็
100 sehari.
รายได้ประมาณวันละ100 บาท100ค่ะ
อ๋อก็คือว่าหมายถึงว่าถ้าไปกรีดเนี่ยก็จะได้100แต่ถ้าไม่ไปก็ไม่ได้ ก็ให้เป็นครั้งไป
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ยางของเราไหมอ่ะ
Hak demo.
ของเขาค่ะรับจ้าง
อ๋อไปรับจ้างนะ
ใช่
แล้วก็พอไหมล่ะเนี่ยเลี้ยงคนไหนคนนี้ชื่ออะไรนะฟาติฮะ คนนั้นมุสลิมีนนะมุสลิมีนรอนะเนี่ย เป็นไงครับ100เลี้ยงพอไหมอ่ะลูกเนี่ยค่าใช้จ่ายพอไหมมีลูก2 คน ปัจจุบันเนี่ย
Pandai tak? Dengan harga satu tu pandai tak?
Bum.
ไม่พอ
ไม่พอแล้วก็ยังไงแล้วก็ใครเป็นคนช่วยเหลือเรื่องค่าใช้จ่ายแบบเด็กให้เด็กๆไปโรงเรียนอะไรเงี้ย
Piya dak tolong.
Kadang demo duk dekah itu.
บางทีก็มี เพื่อนบ้านก็มาบริจาค
อือฮึ
แล้วก็ให้ซากาต
อือฮึ
ใช่ค่ะแล้วก็มีแม่ช่วยเหลือ
คุณแม่เอาที่ไหนมาช่วยเหลือฮะคุณนี่คุณยายเด็กนะ
คุณใช่ค่ะคุณยาย
ชื่ ออะไรนะ
Mek mana mana?
มอเตอร์
Hah?
Mek duk matang juga.
Ah, mau tahu sikit-sikit gitu ya.
Kadang-kadang ha ya duk bi beta.
ใช่ บางทีก็เอา รายได้ของ อะไรอะผู้สูงอายุ
อ๋อก็คือรายได้จาก
ใช่ค่ะ
ที่รัฐช่วยเหลือผู้สูงอายุนะ
ใช่ใช่ค่ะ
เอามาแบ่งให้หลานๆก็เป็นอย่างนี้กันเยอะนะสำหรับผู้สูงอายุ
ใช่
ก็จะเอาของตัวเองอ่ะให้หลาน ทำบิละแหละนะก็ยังนี่มีคุณยายก็ยังคอยช่วยหลานมาส่วนที่นั่งข้างๆเนี่ยเป็นกำลังใจ <laughs> นี่คือกำลังใจและหลานนะเป็นพี่น้องๆกันแต่ว่าไม่ใช่เด็กกำพร้า คือ นอกจาก การที่ได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านก็ดีเนี่ย แล้วก็จากพี่น้องของเราเองเนี่ย แล้วเราคิดยังไงว่า เราคิดจะหารายได้เพิ่มไหมอ่ะครับ เรามีความสามารถอย่างอื่นไหมนอกจากกรีดยางเราทำอาชีพอะไรได้มั่งอีกอ่ะ มีไหม
Ada ความสามารถ gapo tek. Lepas lebih waktu ada dengan motang eh. Boleh buat tepung ke buat apa boleh tak?
Dak.
อ๋อ
อ๋อไม่ได้ค่ะ
Tak ada apa.
ทำอะไรนอกจากกรีดยางได้อย่างเดียว
นอกจากอีกอย่างใช่
ก็คงต้องให้พี่น้องอะไรนะ ที่มีสกาดมีความสามารถที่อยากจะช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสที่ เขาอยู่ในความลำบาก รายได้น้อย ได้มาช่วยเหลือครอบครัวเนี้ยนะครับครอบครัวสาแม ซึ่งมี ลูกกำพร้ายังเล็กอยู่เลยเนี่ยนะมุสลิมีอายุ7 ปี ส่วนน้องฟาติฮะนี่ก็อายุ3 ปี ส่วน สามีของคุณ ฟาติมะเนี่ย เสียไปกี่ปีแล้วเนี่ย
Apa tu
Tiga.
3 ปี
เป็นอะไรเป็นเสียด้วยกับสาเหตุอะไร
Yang mati.
พอดีว่าช่วงนั้นสามีเขาทำงาน apa รับจ้างไอ้ตักไม้ไง
อ๋อตัดไม้ฮะฮะ
ใช่แล้วก็ ช้างป่านี่อาละวาดไงแล้วก็มาเหยียบทับบนร่างใช่แล้วก็เสียตรงนั้นเลย
อือฮึ อ๋อ คือถูกช้างป่านะ
ใช่ค่ะ
ทำร้ายร่างทำร้ายจนเสียชีวิต
ใช่ใช่
ตรงนั้นเลย
ใช่ค่ะ
เสียคนเดียวตอนนั้นในเหตุการณ์นั้นมีคนเดียวที่ แล้ว ตอนที่เราได้ข่าวเนี่ยโอ้โห นั่นเลยไหมเป็นไงบ้างตอนนั้นรู้สึกยังไงตอนได้ข่าวว่าสามีเสียชีวิตด้วยกับ อุบัติเหตุ ช้าง
Kena kita baik itu gak lah kejut gak kali ke.
ตกใจ แกตกใจ
ตกใจแล้วก็
ทำอะไรไม่ถูกเลย
แล้ว มี เราได้มีใครช่วยเหลือแล้วมั้ยหลังจากสามีเสียชีวิตเนี้ย
Tolong sikit lah.
Iya tu lah.
Buat ini.
อ๋อ ก็ ยัง มีค่ะ ฝ่าย สามีเขาค่ะ
อืม
แม่แล้วก็พี่สาวของสามีก็ช่วยค่ะ
ครับ แล้วปัจจุบันเนี้ย ทางสามีนะทางญาติๆอะไรเงี้ยทางพี่น้องเขาเนี่ยได้มีช่วยเหลือลูกๆบ้างไหม
ไม่เคย
เหรอ
ใช่ค่ะ
ก็ ทางเราก็ดูแลไปคนเดียว
ใช่ค่ะ
แล้วพาไปเยี่ยมเยียนปู่ย่าตายายบ้างไหม
ไม่ไปค่ะ
ไม่ไปเลยเหรอไป จะมีโอกาสไปได้ก็บ้างก็ดีนะเชื่อมความสัมพันธ์กันไว้ แต่ก็นะเมื่อเรา ตั้งใจจะดูแลเขา เราก็ต้องหารายได้เสริมนะรายได้เพิ่มพยายามนะครับ อันนี้ก็มีหลายครอบครัวนะที่หญิงม่ายเราเอง เวลาสามีเสียชีวิตไปก็ไม่สามารถที่จะประกอบอาชีพอื่นได้เลยบางคน กรีดยางก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่เป็น แต่อย่างน้อยนี่เธอก็ยังพอกรีดยางได้ แต่ก็ทำได้อย่างเดียวแต่ว่าประชาร้อนนะต้องพยายามฝึกหาอาชีพเสริม จะได้เนี่ยยังมีคนที่ต้องดูแลเดี๋ยวคุณย่าคุณยาย ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วนะ
เอามาว่าพอเรา
Naik peluh dah.
60 กว่าค่ะ
60กว่าแล้ว นะก็ อยู่ในวัยที่เรียกว่าไม้ใกล้ฝั่งแล้ว เพราะนั้นเนี่ย ถ้าไม่ คือคนที่เราพึ่งได้เนี่ยก็เริ่มอายุมากขึ้น เพื่อนบ้าน ถ้าปีไหนที่เขามีริสกีดีก็เราก็ได้นะเข้ามาช่วยลูกเรา แต่ปีไหนริสกีน้อยก็เราก็ไม่ได้ วันนี้ทีมงาน
Ni ngantuk eh.
นะครับ มากันหลายคนหลายชีวิต
Ngatuk tak hijau.
นะ ก็เดินทางมา เยี่ยมเยียนครอบครัวกำพร้ากันวันนี้น่าจะเป็นครอบครัวสุดท้ายสำหรับวันนี้ นี่ 18:15 น.
Ni mata.
เนื่องจากคุณฟาติมาเนี่ยเป็นคนที่พูดไม่เก่งพูดน้อย ก็เลย ทำให้พี่น้องคุณฟาติมาจะพูดอะไรบ้างนะอะไรเงี้ยนะ เอาขออีกคำหนึ่ง คุณฟาติมาอยากให้พี่น้องช่วยอะไรเรา
Minta tolong apa?
Minta tolong apa sara budak ni gaji tu lah.
ก็อยากให้ทาง
Budak ya.
มูลนิธิ จะให้ ช่วยเรื่องการเรียนทุนค่ะทุนการศึกษา
แล้ว
Oh, budak nyakit.
แล้วก็ส่วนคนน้องก็มีโรคประจำตัวด้วยค่ะ
เป็นไรครับ
โรคหัวใจเหมือนกัน
โรคหัวใจเหมือนกัน
ใช่
นี่น่านะตัวเขาเล็กนะขาเล็ก
ใช่ค่ะ
หัวใจรั่ว
หัวใจรั่วด้วย
หัวใจรั่วแล้วตอนนี้หาหมอยังไงรักษายังไง
Go.
Kita goro.
ต้องไปหาดใหญ่
บ้านยายเหมือนกับบ้านเมื่อกี้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วทำอะไรไปบ้างแล้วตอนนี้ทำอะไรไปบ้างแล้ว
Besok ผ่าตัดอีก
Songkra.
Dak ya sembuh diri lah.
อ๋ออันนี้ยังไม่เคยผ่า
เพียงแต่ว่าไปหาหมอตามนัด ตามอาการนะแต่ก็คือเป็นมีภาวะลิ้นหัวใจรั่ว
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
Ya tu 5 bulan lagi sekali.
5 เดือนไปครั้งหนึ่ง
5 เดือนไปครั้งหนึ่งแล้วทำไงมั่งอยู่ปัจจุบันนี้อยู่บ้านทำไงมั่งดูแลเขายังไงมั่ง
Buat beno.
Buat beno kita.
เยอะเดี๋ยวยไม้tu ya letih.
Ha, ya ha, dia buat.
อ่า พอเวลาแกเล่นกับเพื่อนยังไงนี่มัน
Ha.
เหนื่อย พูดเลย แต่ก่อนต้อง อดอาหาร ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
เลือกอาหารที่กิน
ครับ
ตอนนี้ก็
แต่มียากินไหมมียากินไหม
Ada ubat
Dah lama dah.
ไม่มีแล้วค่ะ
อ๋อก็คือควบคุมเรื่องอาหารนะ
ใช่ค่ะ
ก็ต้องดูแลกันนะฮะพี่น้องก็อยากให้พี่น้องช่วยเหลือในเรื่องการศึกษานะทุนการศึกษาแล้วก็ มี
Tapi lepas raya kena pergi lah.
ดู ค่าใช้จ่ายในการดูแลเรื่องการเจ็บป่วย
Bulan ni.
ของลูก
เดือนหก
Bulan ni lagi.
อ๋อเดือนหกนี่หมอนัดต่อค่ะ
แล้วใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่เวลาพาลูกไปหาหมอ
Dok pergi ke?
อ๋อ
2,000.
ประมาณ2,000
Banyak.
ประมาณค่ารถค่าอะไรนะ
ใช่ใช่ค่ะ
2,000 แล้วก็ใคร มีใครให้
เพียววี
Mak cari.
อ๋อคุณแม่ไปหาก่อน
อ๋อคุณแม่ไปหาก่อนไปหาจากเพื่อนบ้าน
ใช่ ใช่ค่ะ
ลูกๆก็หลานนะ
ใช่
แล้วเป็นหนี้ไหมอ่ะมีหนี้ไหม
แต่ละ
Ya ke?
มีหนี้สินไหมมีหนี้สินไหม
Ada ni ada hotel tak? Mah diri ada tak? อ๋อไม่มีค่ะ
อันฮัมดุลิลละไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐ ไม่มีหนี้ดีแล้วนะครับ ส่วนบ้านหลังนี้ก็เป็นของคุณยายของคุณแม่เราก็คือคุณยายของเด็กๆแล้วนอนตรงไหนกันล่ะ ของบ้านเนี่ย ฮะ นอนตรงนี้เลยนะ
Tidak ada kat sini.
อ๋อ
Ha, yalah dah.
ไฟ ในบ้านเนี่ยมีดวงที่เปิดอยู่นี่แหละดวงเดียว
Tidur.
Tidur
Kata kelabu situ, dek nung sini bawah nung ramai.
ก็พยายามที่จะต่อเติมบ้านนะให้มันกว้างขึ้นนะแต่ว่า ก็ได้เท่านี้แหละ
Cucu banyak.
ตู้อะไรก็พังหมดแล้วเนี่ยปวกกินหมดแล้วเนี่
Cucu ramai dah
ย
Cucu
cucu.
นะ
15.
ทีวีก็
Ratus.
ใช้ไม่ได้แถมตู้วางทีวีก็จะพังแล้วนะ อ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้านะครับก็ มาเยี่ยมเยียนครอบครัวของคุณฟาติมา สาแม มีข้าวสารอาหารแห้งที่พี่น้องฝากมาเยี่ยมเยียนกัน แล้วก็มี เงินที่จะมามอบให้ส่วนหนึ่งนะครับไว้
Iya.
เบื้องต้น ส่วนเรื่อง โครงการช่วยเหลือด้านอื่นๆ ทางมูลนิธิจะพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง นะครับว่าจะช่วยเหลืออะไรเป็นลำดับต่อไป แล้วทางผมเองก็จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวขอให้คุณ ให้ทีมงานช่วยมอบเงิน
เด็กกำพร้า ผู้ศรัทธา ฉันได้รักจากทุกๆคน คือความรักแห่งศรัทธาชนโอ้อัลลอฮ์ พระองค์ทรงกำหนดไว้
วันนี้ รายการบ้านนี้มีคนห่วงใยนะครับก็ เนื่องจากว่าคุณฟาติมาอย่างที่ว่าแหละเธอเป็นคนที่พูดน้อยพูดไม่มาก ก็เอาข้อมูลมาจากผมก็แล้วกันนะครับกับแล้วก็คุณกะมีคุณวันรอดียะ คุณนัสมินีแล้วก็น้อง ฟิตรินาเนี่ยน้องอิสัมนะวันนี้เดินทางมากันหลายคน มาเยี่ยมเยียนครับคุณ ฟาติมาเนื่องจากคุณฟาติมาเนี่ย มีลูกที่เจ็บป่วยเนี่ยเป็นโรคหัวใจด้วยแล้วก็ ตัวเธอเองก็ ไม่ค่อยสบายนะครับเลยพูดน้อยวันนี้ ก็หวังว่าพี่น้องที่ชมรายการอยู่นะครับ ใครพร้อมที่จะช่วยเหลือครอบครัวของคุณฟาติมา น้องมุสลิมีนน้องฟาติฮะ ซึ่งครอบครัวนี้นะครับ นามสกุลสาแม ซึ่งบ้านเลขที่ ที่อยู่นี้นะครับอยู่ที่ตำบล ลูโบยีไร อำเภอมายอจังหวัดปัตตานี ถ้าพี่น้องท่านใดบริจาคเข้ามานะครับตามเลขที่บัญชีที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับชื่อบัญชีมูลที่ศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า พี่น้องก็โทรศัพท์แจ้งเข้ามาด้วยนะครับว่าโอนให้กับครอบครัว ของคุณ ฟาติมะ สาแมหรือเด็กๆนะครับคือน้องมุสลิมีนเจเตะ ใช่ไหมฮะ น้องมุสลิมีนสาแมคุณฟาติมะเจเตะ ใช่ไหมฮะ แล้วก็น้อง ฟาติ ฮะสาแม แล้วเราก็จะได้นำ ปัจจัยนั้นมาสู่ครอบครัวนี้โดยตรงนะครับวันนี้รายการบ้านนี้มีคนห่วงใยก็คงต้องจากลาไปก่อน ไปพบกันใหม่ในโอกาสหน้าอินชาอัลลอฮ์วะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย